คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางครั้งเราก็ถูกใครบางคนโน้มน้าวใจได้ง่ายๆ ทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้เทคนิคอะไร หรืออยากจะสื่อสารให้คนเข้าใจ และเห็นด้วยกับเรา แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีเข็มทิศดีๆ จากหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่าจิตวิทยาสายดาร์กมาฝากครับ ซึ่งมันจะเผยความลับว่าทำไมคนบางคนถึงสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้ และคุณจะลองทำดูเพื่อให้เป็นแบบนั้นได้อย่างไร
ลองทำดู Just Try It podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast ที่จะนำสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ มาย่อยให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย และพร้อมนำไปลองทำดูได้ทันทีสำหรับในตอนนี้เราจะมาดำดิ่งสู่แก่นความคิดจากหนังสือที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง นั่นก็คือจิตวิทยาสายดาร์กโดย Dr. Hiro ครับ หนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธี พัฒนาทักษะการสื่อสาร โน้มน้าวใจ และสร้างอิทธิพล หรือผู้ที่ต้องการเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังพฤติกรรมมนุษย์ เพื่อการใช้ชีวิตและการทำงานให้ราบรื่นขึ้น เพราะมันไม่เพียงแค่ให้แนวคิด แต่ยังให้เครื่องมือที่เราจะเอาไปลองทำดูเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า หนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ทำไม Dr. Hiro ถึงน่าเชื่อถือ พร้อมแกะ ห้า แนวคิดสำคัญที่คุณเอาไปปรับใช้ได้เลย และแน่นอนครับ อาจจะมีเรื่องเล่าดีๆ จากในเล่มมาฝากกันด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ก่อนอื่นเลย หนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้ พูดถึงธรรมชาติของมนุษย์ในแง่มุมที่เราอาจไม่เคยสังเกต ทั้งเรื่องของการตัดสินใจด้วยอารมณ์ การสร้างความประทับใจ และเทคนิคการสื่อสารที่สามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้อย่างแยบยล หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อน เพื่อที่เราจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และป้องกันตัวเองจากการถูกชักจูงในทางที่ไม่ดีครับ ที่หนังสือเล่มนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง ก็เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนที่อยากพัฒนาทักษะการสื่อสาร และสร้างอิทธิพลได้อย่างตรงจุด และเข้าใจง่าย และผู้คนมากมายก็ได้พิสูจน์แล้วว่า แนวทางในหนังสือเล่มนี้มันใช้ได้ผลจริง ๆ ครับ Dr. Hiro ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ คือนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญ ด้านจิตวิทยาประยุกต์ และพฤติกรรมมนุษย์ ด้วยประสบการณ์การทำงานวิจัยและให้คำปรึกษามาอย่างยาวนาน ทำให้เขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในเรื่องกลไกทางจิตวิทยาที่ส่งผลต่อการตัดสินใจและการกระทำของมนุษย์ และนั่นทำให้มุมมองและคำแนะนำในหนังสือเล่มนี้ น่าเชื่อถือและนำไปปรับใช้ได้จริงครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของหนังสือ จิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้ในประโยคเดียว ผมคิดว่ามันคือ คนเราตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล จงกระตุ้นอารมณ์ก่อน แล้วค่อยใช้เหตุผลสนับสนุนครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงแนวคิดเด็ด ๆ ที่ผมคัดมาฝากจากหนังสือ จิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้กันเลยดีกว่าครับ แนวคิดแรกที่ผมคิดว่าทรงพลังมาก และเป็นพื้นฐานสำคัญก็คือ แนวคิด อารมณ์นำเหตุผลตาม นี้พูดถึงว่า โดยธรรมชาติแล้ว คนเรามักจะตัดสินใจจากความรู้สึกหรืออารมณ์ก่อน แล้วค่อยหาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจนั้นในภายหลัง ไม่ใช่ตรงกันข้ามอย่างที่เราเข้าใจ สมองส่วน Limbic System ซึ่งเป็นศูนย์รวมของอารมณ์ มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจมากกว่า Neocortex ที่ประมวลผลเชิงตรรกะ ดังนั้น หากเราต้องการโน้มน้าวใจใคร เราต้องเข้าถึงอารมณ์ของเขาก่อนเป็นอันดับแรก มันก็เหมือนกับการที่เราจะชวนเพื่อนไปดูหนัง เราจะไม่บอกว่าหนังเรื่องนี้มีเรตติ้งเท่าไหร่ ได้รางวัลอะไร แต่เราจะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกมาก ดูแล้วฟินสุดๆ ไม่ดูคือพลาดมาก เราจะกระตุ้นอารมณ์ให้เพื่อนรู้สึกอยากดู แล้วค่อยเสริมด้วยเหตุผลอื่นๆ ใช่ไหมครับ แนวคิดนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์ก Doctor Hero ได้ยกตัวอย่างของการตลาดและการขาย ที่มักจะใช้ภาพ เสียง และเรื่องราวที่กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของผู้บริโภคเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะนำเสนอข้อมูลทางเทคนิค หรือสเปคของสินค้า ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าการสร้างอารมณ์ร่วม คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความต้องการได้อย่างชัดเจนเลยครับ แล้วเราจะเอาแนวคิดอารมณ์นำเหตุผลตามนี้มาลองทำดูในชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะกับพวกเราคนไทย หรือในบริบทของการทำงานและการสื่อสารในแต่ละวัน ลองสังเกตอารมณ์ของคู่สนทนา ก่อนจะเริ่มพูดอะไรยาวๆ ลองสังเกตปฏิกิริยา สีหน้า ท่าทางของอีกฝ่ายก่อน ว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไร เชื่อมโยงกับอารมณ์ หากคุณต้องการนำเสนอไอเดียในที่ประชุม แทนที่จะพุ่งตรงไปที่ตัวเลขหรือข้อมูล ลองเริ่มด้วยการเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หรือผลลัพธ์เชิงบวกที่จะตามมาหากไอเดียของคุณสำเร็จ เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนรู้สึกร่วม ใช้คำที่สร้างภาพ แทนที่จะพูดถึงข้อเท็จจริงแห้งๆ ลองใช้คำที่สร้างภาพในหัว ทำให้คนเห็นภาพ รู้สึก และอยากติดตามต่อสำหรับใครที่อยากจะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้เจ้านาย หรือลูกค้า แทนที่จะตั้งใจอธิบายข้อมูลทางสถิติที่ซับซ้อน ลองสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจและเชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้ฟังดูไหมครับ ส่วนตัวผมเองเคยลองนำแนวคิดอารมณ์นำเหตุผลตามนี้มาปรับใช้กับการนำเสนอโปรเจกต์ โดยเริ่มจากการเล่าถึงผลกระทบเชิงบวกที่จะเกิดขึ้นกับทีมและองค์กรหากโปรเจกต์สำเร็จ ซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น และเห็นด้วยกับการดำเนินงานได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ ในเรื่องของการได้รับการสนับสนุน เมื่อเราเข้าใจพลังของอารมณ์นำเหตุผลตาม และวิธีนำไปลองทำดูแล้ว มาดูอีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญจากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้กันต่อเลยครับ นั่นก็คือ แนวคิด รู้ทัน รักษาไว้ แนวคิดนี้เน้นย้ำว่าการสร้างความประทับใจครั้งแรก ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณพูดเป็นหลัก แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณเป็น Dr. Hero ได้ให้สัดส่วนที่น่าสนใจไว้คือ รูปลักษณ์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น้ำเสียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์และเนื้อหาเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งหมายความว่าก่อนที่คำพูดของคุณจะถูกประมวลผล รูปลักษณ์ภายนอกและน้ำเสียงของคุณได้ส่งผลต่อความรู้สึกและอารมณ์ของผู้ฟังไปแล้วอย่างมหาศาล มันก็เหมือนกับการที่เราเห็นหน้าปกหนังสือที่สวยงามดึงดูดใจ หรือได้ยินเพลงบรรเลงที่ไพเราะ เราจะรู้สึกดีและอยากที่จะสัมผัสกับเนื้อหาข้างในต่อใช่ไหมครับ ในหนังสือ จิตวิทยาสายดาร์ก Dr. Hero ชี้ให้เห็นว่าคนที่มีบุคลิกภาพดี แต่งกายเหมาะสม มีท่วงท่าที่มั่นใจ และใช้น้ำเสียงที่น่าฟัง มักจะได้รับความไว้วางใจ และความร่วมมือจากผู้อื่นได้ง่ายกว่า แม้ว่าเนื้อหาที่นำเสนออาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักก็ตาม นี่คือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่รู้และมองข้ามไป แล้วเราจะเอาแนวคิด first impression รูปลักษณ์ น้ำเสียง เนื้อหา นี้มาลองทำดูในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องพบปะผู้คน นำเสนอหรือสร้างความสัมพันธ์ ดูแลรูปลักษณ์ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวหรูหรา แต่ขอให้สะอาด สุภาพ และเหมาะสมกับสถานการณ์ ฝึกใช้น้ำเสียง ลองอัดเสียงตัวเองตอนพูดแล้วฟังดู สังเกตความดัง ความเร็ว และการใช้โทนเสียงที่แตกต่างกัน ฝึกให้มีน้ำเสียงที่มั่นใจและเป็นมิตร ฝึกภาษากาย ยืนให้สง่า สบตาผู้ฟัง และใช้ท่าทางที่เปิดเผย สำหรับใครที่ต้องไปสัมภาษณ์งาน หรือนำเสนอโปรเจกต์สำคัญ แทนที่จะไปนั่งท่องเนื้อหาทั้งหมด ลองปรับบุคลิกภาพ และฝึกใช้น้ำเสียงให้มั่นใจ และน่าฟังดูไหมครับ ส่วนตัวผมเองเคยลองนำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับการประชุมลูกค้า โดยการเตรียมตัวให้ดูดี และฝึกนำเสนอด้วยน้ำเสียงที่กระตือรือร้น ซึ่งทำให้ลูกค้าเปิดใจรับฟัง และไว้วางใจในคำแนะนำของผมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ เมื่อเราเข้าใจพลังของการสร้างความประทับใจแรกแล้ว มาดูอีกหนึ่งแนวคิดที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมการสื่อสารของเราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น นั่นก็คือ แนวคิดกระจกสะท้อนหรือ mirroring คือเทคนิคทางจิตวิทยาที่ Dr. Hero อธิบายไว้ว่า การเลียนแบบท่าทาง น้ำเสียง หรือแม้กระทั่งรูปแบบการหายใจของคู่สนทนาอย่างแนบเนียน จะช่วยสร้างความรู้สึกผูกพัน ความเข้าอกเข้าใจ และความไว้วางใจโดยไม่รู้ตัว สมองของเรามี mirror neurons ที่ทำงานเมื่อเราเห็นคนอื่นทำอะไรบางอย่าง และหากเราเลียนแบบสิ่งนั้น มันจะช่วยให้เกิดความเชื่อมโยงกันในระดับจิตใต้สำนึก มันก็เหมือนกับการที่เราเห็นเพื่อนยิ้ม แล้วเราก็เผลอยิ้มตามโดยอัตโนมัติ หรือเวลาเราคุยกับคนที่มีจังหวะการพูดใกล้เคียงกัน เราจะรู้สึกว่าคุยกันได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กมีกรณีศึกษาของนักเจรจาต่อรองระดับสูง ที่มักจะใช้เทคนิค mirroring เพื่อลดความตึงเครียด สร้างความสัมพันธ์ และทำให้คู่เจรจารู้สึกสบายใจที่จะเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น ซึ่งนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้การสื่อสารของพวกเขาประสบความสำเร็จ แล้วเราจะเอาแนวคิดกระจกสะท้อนนี้มาลองทำดูในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ราบรื่นขึ้น สังเกตภาษากาย เวลาพูดคุยกับใคร ลองสังเกตท่าทางการนั่ง ท่ายืน การใช้มือของคู่สนทนา เลียนแบบอย่างแนบเนียน ค่อยๆ ปรับท่าทางของคุณให้คล้ายคลึงกับเขา โดยไม่ให้ดูเหมือนการล้อเลียน เช่น หากเขากำลังเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย คุณก็อาจจะเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเช่นกัน ปรับจังหวะการพูด ลองปรับความเร็ว ความดัง และโทนเสียงของคุณให้สอดคล้องกับคู่สนทนา สำหรับใครที่ต้องพบปะลูกค้าใหม่ๆ หรือเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งรู้จัก แทนที่จะพุ่งตรงไปที่การนำเสนอข้อมูลอย่างเดียว ลองสังเกตและเลียนแบบท่าทางและน้ำเสียงของเขาอย่างแนบเนียนดูไหมครับ ส่วนตัวผมเองเคยลองนำแนวคิดนี้มาใช้เวลาพูดคุยกับคนที่ดูเข้าถึงยาก และพบว่าเมื่อผมเลียนแบบท่าทางและจังหวะการพูดของเขาอย่างนุ่มนวล เขาก็เปิดใจคุยด้วยมากขึ้นอย่างน่าประหลาดใจครับ เมื่อเราเข้าใจเทคนิคการสร้างความผูกพันแล้ว มาดูอีกหนึ่งแนวคิดที่ช่วยให้เราอ่านคนและเข้าใจแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่กันครับ นั่นก็คือ แนวคิดนี้ชี้ให้เห็นว่าทุกการกระทำของมนุษย์ ไม่ว่าจะดูซับซ้อนแค่ไหน ล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการพื้นฐานบางอย่าง เช่น ความต้องการความปลอดภัย ความรัก การยอมรับ อำนาจ หรือความสำเร็จ Doctor Hero อธิบายว่า การเข้าใจถึงความต้องการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของผู้อื่น จะทำให้เราสามารถสื่อสารและโน้มน้าวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเราจะสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่เขาต้องการได้ มันก็เหมือนกับการที่เราอยากให้เด็กกินข้าว เราจะไม่บอกแค่ว่าต้องกินนะ แต่เราจะบอกว่ากินข้าวแล้วจะได้แข็งแรง มีพลังไปเล่นกับเพื่อนได้เยอะๆ เราเชื่อมโยงการกินข้าวเข้ากับความต้องการเล่นของเด็กใช่ไหมครับ ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์ก Doctor Hero ยกตัวอย่างนักการเมืองที่ใช้คำพูดที่กระตุ้นความต้องการของประชาชนอย่างตรงจุด เช่น การพูดถึงความมั่นคงในชีวิต โอกาสในการทำงาน หรือการสร้างสังคมที่ยุติธรรม ซึ่งทำให้ประชาชนรู้สึกว่านักการเมืองคนนั้นเข้าใจพวกเขาและพร้อมที่จะสนับสนุน แล้วเราจะเอาแนวคิดพลังของความต้องการพื้นฐานนี้มาลองทำดูในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะสำหรับคนที่อยากจะเข้าใจแรงจูงใจของคนอื่น หรือต้องการโน้มน้าวใจในสถานการณ์ต่างๆ ตั้งคำถามปลายเปิด เวลาพูดคุยกับใคร ลองตั้งคำถามที่ชวนให้เขาเล่าถึงความรู้สึก ความหวัง หรือความกังวลของเขา ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่พยายามจับใจความถึงอารมณ์ และความต้องการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เชื่อมโยงกับความต้องการ เมื่อคุณต้องการให้ใครทำอะไรบางอย่าง ลองคิดดูว่าสิ่งที่คุณเสนอจะตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเขาได้อย่างไร แล้วนำเสนอในมุมนั้นดูครับสำหรับใครที่กำลังจะเสนองาน หรือขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน แทนที่จะอธิบายรายละเอียดของงานเพียงอย่างเดียว ลองคิดถึงสิ่งที่เพื่อนร่วมงานจะได้รับ เช่น การได้รับการยอมรับ โอกาสในการเรียนรู้ หรือความสำเร็จร่วมกัน แล้วนำเสนอในมุมนั้นดูไหมครับ ส่วนตัวผมเองเคยลองนำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับการแก้ไขความขัดแย้งในทีม โดยการพยายามเข้าใจว่าแต่ละคนมีความต้องการอะไรที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง แล้วจึงหาทางออกที่ตอบโจทย์ความต้องการของทุกคน ซึ่งช่วยให้ปัญหาคลี่คลายลงได้ง่ายขึ้นมากครับ เมื่อเราเข้าใจแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่แล้ว มาถึงแนวคิดสุดท้ายที่จะช่วยให้เราเป็นผู้ฟังที่ดี และเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือ แนวคิด พลังของการฟังเชิงรุก หรือ active listening คือการฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูด แต่คือการพยายามเข้าใจความหมาย อารมณ์ และเจตนาที่แท้จริงของผู้พูด Doctor Hero เน้นย้ำว่า การฟังที่ดีคือพื้นฐานของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และเป็นเทคนิคสำคัญในการโน้มน้าวใจ เพราะเมื่อเราฟังอย่างลึกซึ้ง เราจะได้รับข้อมูลที่จำเป็น และผู้พูดจะรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเขา ซึ่งนำไปสู่ความไว้วางใจ มันก็เหมือนกับที่เราเป็นหมอ เราจะไม่รีบวินิจฉัยและให้ยาเลย แต่เราจะฟังอาการของคนไข้อย่างละเอียด ซักถามเพิ่มเติม เพื่อให้เข้าใจต้นตอของปัญหา ก่อนจะให้การรักษาที่ถูกต้องใช่ไหมครับ ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กมีตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเจรจา ที่ไม่ได้พูดเก่งที่สุด แต่เป็นผู้ฟังที่ดีที่สุด พวกเขาสามารถจับประเด็น เข้าใจความต้องการ และสร้างความไว้วางใจจากคู่สนทนาได้ด้วยการฟังอย่างตั้งใจ แล้วเราจะเอาแนวคิดพลังของการฟังเชิงรุกนี้ มาลองทำดูในชีวิตประจำวันได้อย่างไงบ้าง โดยเฉพาะสำหรับทุกคนที่อยากพัฒนาทักษะการสื่อสารและความสัมพันธ์ ลดการขัดจังหวะ พยายามปล่อยให้ผู้พูดพูดให้จบก่อน แม้ว่าคุณจะมีคำถามหรืออยากแย้งก็ตาม ทวนความเข้าใจ เมื่อผู้พูดพูดจบ ลองทวนความเข้าใจของคุณในสิ่งที่เขาพูด เช่น ที่คุณพูดเมื่อกี้หมายถึงว่า เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจตรงกัน ตั้งคำถามเพื่อขยายความ แทนที่จะตัดสินทันที ลองถามคำถามที่กระตุ้นให้เขาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติม เช่น ช่วยอธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้ไหมครับ สำหรับใครที่มักจะรีบให้คำแนะนำหรือตัดสินคนอื่นเร็วไป ลองฝึกฟังให้มากขึ้น และตั้งคำถามเพื่อทำความเข้าใจก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นดูไหมครับ ส่วนตัวผมเองเคยลองนำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับการสนทนาในครอบครัว และพบว่าเมื่อผมฟังอย่างตั้งใจมากขึ้น ความเข้าใจระหว่างกันก็ดีขึ้นมาก และสามารถหาทางออกร่วมกันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ นอกจากแนวคิดดีๆ ที่เราคุยกันไปแล้ว ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ผมอ่านแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลย อยากจะนำมาแบ่งปันให้ฟังกันครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งที่พยายามนำเสนอโครงการใหญ่ให้แก่นักลงทุนผู้ทรงอิทธิพล แต่ไม่ว่าจะพยายามอธิบายเหตุผลและตัวเลขมากแค่ไหน นักลงทุนก็ยังไม่ตอบรับ วันหนึ่ง นักธุรกิจหนุ่มตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์ แทนที่จะเริ่มต้นด้วยการนำเสนอข้อมูลที่ซับซ้อน เขาเริ่มด้วยการเล่าเรื่องราวส่วนตัว เกี่ยวกับความฝัน แรงบันดาลใจ และความมุ่งมั่นที่เขาต้องการจะเห็นโครงการนี้เกิดขึ้น เขาเล่าถึงผลกระทบเชิงบวกที่โครงการนี้จะสร้างให้แก่สังคมและผู้คน เขาใช้คำพูดที่กระตุ้นอารมณ์ทำให้เห็นภาพความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่นักธุรกิจหนุ่มเล่าเรื่องจบ นักลงทุนผู้ทรงอิทธิพลก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ผมไม่เคยเห็นตัวเลขหรือแผนงานที่ชัดเจนขนาดนี้มาก่อน แต่เรื่องราวที่คุณเล่า มันทำให้ผมรู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งของมัน ผมจะร่วมลงทุน เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า คนเราตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล จงกระตุ้นอารมณ์ก่อน แล้วค่อยใช้เหตุผลสนับสนุน หรือมันสะท้อนให้เห็นถึงหลักการสำคัญที่ Dr. Hiro พยายามจะสื่อก็คือ การสร้างความประทับใจไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณพูด แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณเป็น รูปลักษณ์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำเสียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื้อหา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเรื่องราวที่น่าประทับใจและการสื่อสารที่เข้าถึงจิตใจ มีพลังในการเปลี่ยนแปลงและโน้มน้าวใจได้อย่างเหลือเชื่อ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ฟังอยู่อาจจะเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกันในชีวิตจริง หรืออาจจะกำลังเผชิญกับความท้าทายในการนำเสนอความคิด หรือการขอความร่วมมือจากผู้อื่นใช่ไหมครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นกำลังใจหรือให้แง่คิดดีๆกับคุณ ในการปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้เข้าถึงใจผู้คนมากขึ้นได้นะครับ และนั่นก็คือสาระสำคัญ เรื่องราวดีๆ และแนวคิดที่น่าสนใจที่เราได้เจาะลึกกันจากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กของ Dr. Hiro นะครับ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้ง หัวใจสำคัญที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกเรา และเป็นสิ่งที่ผมอยากให้คุณจดจำไว้ก็คือ คนเราตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล จงกระตุ้นอารมณ์ก่อน แล้วค่อยใช้เหตุผลสนับสนุนครับ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกมีไฟ อยากจะเริ่มนำแนวคิดดีๆ จากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้ไป ลองทำดูทันที ผมมีขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลยมาแนะนำครับ ลองเลือกสิ่งเดียวจากแนวคิดหรือเทคนิคที่เราคุยกันไปวันนี้ทั้งหมด ที่คุณคิดว่าทำได้ง่ายที่สุด และจะส่งผลดีกับชีวิตคุณมากที่สุดในตอนนี้ แล้วเริ่มลงมือทำสิ่งนั้นเล็กๆ น้อยๆ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสังเกตอารมณ์ของคู่สนทนาก่อนจะพูด หรือการฝึกดูแลรูปลักษณ์และน้ำเสียงให้ดูดีและน่าฟังก่อนการประชุมสำคัญ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถนำแนวคิดจากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้ แม้เพียงข้อเดียว ไปปรับใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้า หรือแม้แต่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง จำไว้นะครับว่าการอ่านหรือการฟังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าที่จะลองทำดูเท่านั้น หนังสือเล่มนี้เป็นเพียงเครื่องมือและแผนที่นำทาง แต่คนที่ต้องออกเดินทางคือตัวคุณเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสนุกกับการนำไปปรับใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามฟังพอดแคสต์สรุปหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กของเราในตอนนี้จนจบ หวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและไอเดียดีๆ กลับไปไม่มากก็น้อย และพร้อมที่จะนำไปลองทำดูนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ และไม่อยากพลาดสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆ ให้คนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดเลย กด subscribe หรือติดตามช่องลองทำดู just try it พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาเพื่อคุณสำหรับหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้ แนวคิดไหนที่คุณฟังแล้วรู้สึกปิ๊งที่สุด หรือมีส่วนไหนที่คุณอยากจะนำไปลองทำดูเป็นอย่างแรกครับ หรือถ้าใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว มีแง่มุมอื่น ๆ ที่ประทับใจ หรือข้อคิดที่อยากจะเสริม คอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านความคิดเห็นของทุกคนอยู่ และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังท่านอื่น ๆ ด้วยครับ มีหนังสือเล่มไหนอีกบ้างที่คุณอยากให้เรานำมาสรุป และลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แล้วอย่าลืมนะครับว่า ทุกการลองทำดูคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ